สวัสดีครับ คุยไปเรื่อยจักรวาลประวัติศาสตร์ อี พี นี้เราจะมาคุยกันเรื่องของสงครามเซนโกคุกันต่อนะครับ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของโทโยโทมิฮิเดโยชิ กับภารกิจบุกเกาหลีและจุดจบสุดท้ายของชายผู้รวบรวมประเทศญี่ปุ่น จาก อี พี ก่อนหน้านะครับที่โทโยโทมิฮิเดโยชิได้ทำการรวบรวมประเทศญี่ปุ่นจนเป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จนะครับ ก็หลังจากที่เขาได้ ครอบครองเป็นผู้ปกครองสูงสุดของประเทศแล้วเนี่ย โทโยโทมิฮิเดโยชิไม่เคยคิดที่จะหยุดแค่นั้นครับ เขาไม่ได้พอใจเพียงแค่กับการเป็นผู้นำแห่งแผ่นดินญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ แต่ว่ากลับมองไปไกลกว่านั้น หรือเอาจริงๆอันเนี้ยมีการพูดถึงเหมือนกันว่าอาจจะเป็นหนึ่งในความฝันของเจ้านายของเขานะครับ โอดะโนบุนากะ นั่นก็คือแผ่นดินที่อยู่ข้างเคียง เกาหลีและจีนนั่นเองนะครับ เขาเชื่อว่า ฮิเดโยชิมุ่งเป้าไปที่ราชวงศ์หมิงของจีนในขณะนั้นนะครับ แต่ว่าการจะบุกไปยัง แผ่นดินของจีนได้เนี่ย จะต้องมีที่มั่นบนผืนแผ่นดินใหญ่ก่อนเนาะ ซึ่งอาจจะเป็น บริเวณของคาบสมุทรเกาหลีในขณะนั้นนะครับ โทโยโทมิฮิเดโยชิจึงคิดจะทำสงครามกับ เกาหลีในขณะนั้น ในสงครามนี้มีชื่อเรียกว่าสงครามอิมจินนะครับ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง โทโยโทมิฮิเดโยชิได้สั่งให้กองทัพญี่ปุ่น กว่า หนึ่งแสนหกหมื่น นาย ข้ามน้ำข้ามทะเลไปโจมตีเกาหลีนะครับ ก็ถือว่าเป็นกองทัพที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดครั้งหนึ่งในขณะนั้นเลยนะครับ ในโลกยุคนั้น กองทัพของเขารุดหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่มีอุปสรรคใดขวางกั้นได้นะครับ กองทัพญี่ปุ่นได้ขึ้นฝั่งที่ปูซานเนาะ แล้วก็บุกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ทหารซามูไรญี่ปุ่นเนี่ยเหนือกว่ากองทัพของเกาหลีในทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธ กลยุทธ์ ความเป็นระเบียบ แล้วก็ประสบการณ์เนาะ เพราะว่าญี่ปุ่นในขณะนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงสงครามกลางเมืองมาเป็นร้อยปีแล้วครับ ขุนศึกเนี่ยชำนาญศึกกันมาก กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยได้แบ่งออกเป็นหลายกองนะครับ กองหน้าบุกทะลวงแนวป้องกันของเกาหลีได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เมืองต่างๆล้มคลืนภายในระยะเวลาไม่นาน เมืองหลวงในขณะนั้นอย่างฮันซอง หรือว่าโซลในปัจจุบันนะครับ ถูกยึดในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ กองทัพเกาหลีที่แตกพ่ายกระจัดกระจายไปทั่ว แม่ทัพของเขาแทบไม่มีเวลาตั้งตัว เสบียงและทรัพยากรถูกยึด กองทัพญี่ปุ่นเดินหน้าต่อไปมุ่งเข้าสู่เมืองเปียงยาง หรือเมืองหลวงของเกาหลีเหนือในปัจจุบันนะครับ และสามารถควบคุมพื้นที่สำคัญสำคัญในคาบสมุทรเกาหลีได้อย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ แต่ว่า <coughs> ชัยชนะที่ดูเหมือนง่ายดายกลับกลายเป็นภาพลวงตา ฮิเดโยชิไม่ได้คาดคิดว่ากองทัพจีนแห่งราชวงศ์หมิงจะส่งกองทัพจำนวนมากมาช่วยเกาหลีได้เร็วขนาดนี้นะครับ ทำให้ความหวังที่จะเดินทัพเข้าสู่แมนจูเรียและจีนแผ่นดินใหญ่เริ่มไกลออกไป เมืองที่ถูกยึดเริ่มถูกตีโต้กลับอย่างหนักหน่วง ในขณะเดียวกันกองทัพเรือญี่ปุ่นจะต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิม อีซุนซินแม่ทัพทางเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของเกาหลีนะครับใช้เรือเต่าอันแข็งแกร่งและมีกลยุทธ์การรบทางทะเลที่เชี่ยวชาญมาก ออกทำลายกองเรือของญี่ปุ่นไปเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เส้นทางเสบียงที่สำคัญถูกตัดขาด กองทัพญี่ปุ่นที่เคยมีชัยอยู่เหนือทุกสมรภูมิเริ่มขาดแคลนอาหารและทรัพยากร ขวัญกำลังใจของทหารเริ่มตกต่ำความอดอยากเริ่มคืบคลานเข้ามา การต่อต้านจากประเทศจากจากประชาชนเกาหลีนะครับยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น พวกเขาก่อตั้งกองกำลังกองโจรออกปล้นออกโจมตีกองกำลังญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่องขณะที่ญี่ปุ่นเองก็ต้องรับศึกจากกองหนุนที่มาจากกองทัพของราชวงศ์หมิงของจีนนะครับ ทำให้กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยที่เคยแข็งแกร่งเริ่มอ่อนแอลงในทุกขณะ เนื่องด้วยฝ่ายญี่ปุ่นถูกกดดันอย่างหนักจากทางกองทัพจีนและกองทหารท้องถิ่นประกอบกับการถูกตัดเส้นทางลำเลียงเสบียงอีกทั้งกำลังพลที่หดหายไปลดเหลือเพียงหนึ่งในสามนะครับจากการเจ็บป่วยและการเสียชีวิตจากการรบการหนีทัพต่างๆทั้งหมดนี้บังคับให้ขุนพลของญี่ปุ่นที่มีหน้าที่บุกโจมตีเกาหลีในขณะนั้นนะครับชื่อโคนิชิเนาะจะต้องเรียกร้องให้มีการเจรจาสันติภาพ โดยตัวแทนของฝั่งราชวงศ์หมิงจะเป็น คนที่ชื่อว่าแม่ทัพหลี่นะครับก็เปิดโอกาสให้แม่ทัพโคนิชิเข้ามาเจรจาสงบศึกเช่นกัน การเจรจาสงบศึกเริ่มขึ้นในฤดูใบไม้ผลิคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม โดยทั้งจีนและเกาหลียื่นข้อเสนอให้ญี่ปุ่นถอนกำลังออกไปจากคาบสมุทรเกาหลีทั้งหมด แม่ทัพโคนิชิไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากจะจำใจยอมรับข้อเสนอและเขาก็ต้องประสบความยากลำบากในการอธิบายให้ฮิเดโยชิเข้าใจว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว แต่ฮิเดโยชิได้ยื่นข้อเสนอต่อจีนให้แบ่งเกาหลีออกเป็นสองส่วน ตอนเหนือให้เป็นประเทศราชของจีนและตอนใต้ให้เป็นประเทศราชของญี่ปุ่นโดยมีโคนิชิยูกิกานะผู้ซึ่งทำการรบต่อต้านจีนมากที่สุดคนหนึ่งเป็นผู้เจรจา ข้อเสนอของฮิเดโยชินี้ได้รับการพิจารณาจากราชสำนักของราชวงศ์หมิงนะครับจนกระทั่ง ฮิเดโยชิกลับเพิ่มข้อเสนอในการขอร้องให้เจ้าหญิงจีนคนหนึ่งมาเป็นสนมของเขานะครับเป็นเหตุทำให้ข้อเสนอดังกล่าวถูกปฏิเสธอย่างรวดเร็ว การเจรจาทั้งหมดที่ผ่านมาถูกปิดเป็นความลับโดยที่ไม่ให้ราชสำนักโชซอนของเกาหลีล่วงรู้ สุดท้ายในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับวันที่ สิบแปด พฤษภาคม กองทัพญี่ปุ่นก็ได้ถอนทหารกลับบ้าน ในฤดูร้อนปีเดียวกันคณะทูตจีนได้เดินทางไปเยือนที่ว่าราชการของฮิเดโยชิในโอซาก้านะครับนานกว่าหนึ่งเดือน ฝ่ายราชวงศ์หมิงเองก็ถอนทหารออกจากคาบสมุทรเกาหลีเช่นกันเหลือเพียงทหาร หนึ่งหมื่นหกพัน นายเพื่อทำการรักษาสันติภาพในคาบสมุทรเกาหลีนะครับ ฮิเดโยชิได้ส่งเครื่องบรรณาการไปให้ราชสำนักหมิงที่ปักกิ่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ และทหารส่วนใหญ่ของญี่ปุ่นก็ถอนกำลังกลับบ้านสู่เกาะญี่ปุ่นนะครับในช่วงฤดูใบไม้ร่วง เหลือไว้เพียงแต่กองกำลังเล็กๆในปูซานนะครับ ราชวงศ์หมิงพึงพอใจกับการปฏิบัติการถอนทหารของญี่ปุ่นมากจึงส่งคณะทูตไปญี่ปุ่นและโปรดเกล้าให้ฮิเดโยชิมีตำแหน่งเป็นกษัตริย์แห่งญี่ปุ่นนะครับในอันนี้ในมุมมองของ ราชสำนักจีนนะครับ แต่จริงๆแล้วฮิเดโยชิไม่ใช่กษัตริย์นะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่า ญี่ปุ่นมี องค์พระจักรพรรดิอยู่แล้วนะครับที่เป็นจากราชวงศ์ยามาโตะเนาะฮิเดโยชิเป็นเพียงผู้สำเร็จราชการนะครับ ต่อมาในช่วงตุลาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก ราชทูตหมิงได้เดินทางไปพบกับฮิเดโยชิอีกครั้งซึ่งฮิเดโยชิก็แต่งกายต้อนรับด้วยเครื่องแบบแบบจีนนะครับแล้วก็ทำความเคารพราชวงศ์หมิงด้วยการคุกเข่าแล้วก็มีการโขกศีรษะกับพื้นเพื่อเป็นการยอมรับสถานะที่ราชสำนักหมิงแต่งตั้งให้ แต่อย่างไรก็ตามราชสำนักหมิงก็ยังคงปฏิเสธการร้องขอพระราชธิดาของจักรพรรดิหวานลี่นะครับ การร้องขอ เจ้าชายเกาหลีมาเป็นองค์ประกันและมณฑลทางตอนใต้สี่มณฑลของเกาหลีก็คือถูกปฏิเสธทั้งหมดนะครับคือฮิเดโยชิมีการ ขอข้อเสนอพวกนี้ไปเรื่อยๆแต่เวลาต่อมาฮิเดโยชิ เมื่อทางฝั่งจีนปฏิเสธข้อเสนอหลายๆครั้งเข้านะครับฮิเดโยชิก็ล้มเลิกการเจรจาและการเจรจาสันติภาพก็ล้มเหลวอีกครั้งหนึ่ง สงครามครั้งที่สองก็ได้ระเบิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ฮิเดโยชิได้ส่งกองทัพไปบุกเกาหลีอีกครั้งหนึ่งโดยหวังจะกอบกู้ศักดิ์ศรีและเดินหน้าสู่เป้าหมายเดิม แต่สถานการณ์ครั้งที่สองนี้กลับเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมนะครับกองทัพเกาหลีและจีนได้เรียนรู้วิธีรับมือกับซามูไรญี่ปุ่นแล้วพวกเขาจัดตั้งกองกำลังตั้งแนวป้องกันที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมพร้อมกับอาวุธที่พัฒนาเพื่อรับมือกับยุทธวิธีของญี่ปุ่นโดยเฉพาะ กองทัพเรือของอีซุนชินเจ้าเดิมนะครับยังคงควบคุมทะเลอย่างเบ็ดเสร็จ การส่งกำลังบำรุงของญี่ปุ่นยิ่งลำบากมากขึ้นกว่าเดิมทหารญี่ปุ่นที่เหนื่อยล้าจากสงครามมาอย่างยาวนานเริ่มล้มตายจากความอดอยากและโรคภัยนะครับ ทัพญี่ปุ่นค่อยๆสูญเสียพื้นที่ที่เคยครอบครองไว้ความพ่ายแพ้ค่อยๆคลืบคลานเข้ามาอีกครั้งและในขณะที่สงครามดำเนินต่อไปฮิเดโยชิเองก็เริ่มป่วยหนัก ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด อาการป่วยของฮิเดโยชิทรุดลงอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันสงครามในเกาหลีก็ยังไร้หนทางซึ่งชัยชนะนะครับเมื่อรู้ว่าตนเองใกล้หมดเวลาแล้วฮิเดโยชิจึงได้ออกคำสั่งให้กองทัพญี่ปุ่นถอนตัวจากเกาหลีทั้งหมด ความฝันที่จะพิชิตแผ่นดินใหญ่จบลงณจุดนั้นนะครับ ย้อนกลับไปก่อนที่เขาจะทำภารกิจบุกเกาหลี หนึ่งในปัญหาสำคัญที่ฮิเดโยชิเผชิญหลังจากรวบรวมญี่ปุ่นได้สำเร็จก็คือการสืบทอดอำนาจนะครับ ในช่วงแรกฮิเดโยชิไม่มีบุตรชายสืบทอดตำแหน่ง ดังนั้นเขาจึงรับบุตรบุญธรรมที่ชื่อโทโยโทมิฮิเดซึกุซึ่งเป็นหลานชายของเขาเองนะครับแล้วก็แต่งตั้งให้เป็นทายาทในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ฮิเดสึกุได้เป็นรัชทายาทอย่างเป็นทางการ ในขณะที่ฮิเดโยชิเองก็ก้าวขึ้นเป็นตำแหน่งไทโก หรือว่าเป็นผู้สำเร็จราชการที่เกษียณแล้วนะครับ คือคำอธิบายของตำแหน่งนี้เนาะ โดยหวังว่าฮิเดสึกุจะเป็นผู้ดูแลอำนาจแทนตระกูลโทโยโทมิต่อไป แต่ความวุ่นวายเกิดขึ้นถัดมานะครับ เมื่อโทโยโทมิฮิเดโยริ บุตรชายแท้ๆของฮิเดโยชิถือกำเนิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ฮิเดโยชิก็เริ่มไม่ไว้ใจฮิเดสึกุ โดยมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อบุตรชายของตนนะครับ เพราะว่า ฮิเดโยชิเนี่ยอยากให้บุตรชายของตนที่เป็นที่ชื่อฮิเดโยริเนาะครอบครองเป็นรัชทายาทมากกว่า แต่ทำไงได้ในเมื่อแต่งตั้งฮิเดสึกุเป็นรัชทายาทไปแล้ว ฮิเดโยชิจึงออกคำสั่งให้ฮิเดสึกุทำเซปปุกุที่ภูเขาโคยาซัง และสังหารครอบครัวของเขาทั้งหมดเพื่อกำจัดคู่แข่งของฮิเดโยริ ทำให้ฮิเดโยริกลายเป็นทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลโทโยโทมินะครับ การกระทำนี้ได้สร้างความหวาดระแวงให้กับแวดวงขุนนางในญี่ปุ่น และเป็นจุดเริ่มต้นของการอ่อนแอของตระกูลโทโยโทมิในเวลาต่อมา เพราะฮิเดโยริยังเด็กเกินไปเกินกว่าที่จะครอบครองประเทศได้ และบรรดาขุนศึกต่างก็เริ่มมีความคิดที่จะแย่งชิงอำนาจ ฮิเดโยชิตระหนักดีว่าเมื่อเขาตายญี่ปุ่นอาจจะต้องตกอยู่ในความวุ่นวาย และอาจจะมีคนมาแย่งชิงราชสมบัติของบุตรชายของเขานะครับฮิเดโยริเนาะ เขาจึงแต่งตั้งสภาผู้สำเร็จราชการทั้งห้าเพื่อดูแลประเทศแทนบุตรชายของเขา โทโยโทมิฮิเดโยริซึ่งในขณะนั้นยังเป็นเพียงเด็กนะครับแต่เขาก็รู้ดีว่าอำนาจไม่อาจอยู่กับตระกูลของเขาได้ตลอดไป อันนี้จะเป็นฉากเริ่มต้นของซีรีส์โชกุนนะครับที่มีฉากที่ผู้สำเร็จราชการทั้งห้ามาประชุมรวมกันเนาะโดยหนึ่งในนั้นก็มีโทกุกาวะอิเอยาสึนะครับในในซีรีส์โชกุนก็คือโทระนางะที่คุณ ฮิโรยุกิซานาดะแสดงนะครับสุดท้ายในวันที่ สิบแปด กันยายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด โทโยโทมิฮิเดโยชิก็สิ้นใจลงที่ปราสาทฟูชิมิในเกียวโตในวัย หกสิบเอ็ด ปี หลังการจากไปของฮิเดโยชิไม่นาน โทกุกาวะอิเอยาสึซึ่งเป็นหนึ่งในสภาผู้สำเร็จราชการก็เริ่มขยับอำนาจ และในที่สุดตระกูลโทโยโทมิก็ถูกโค่นล้มในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ที่ปราสาทโอซาก้า วงตระกูลของฮิเดโยชิที่เขาพยายามสร้างขึ้นมาด้วยเลือดเนื้อและหยาดเหงื่อจบลงอย่างสิ้นเชิงโดยสมบูรณ์ แม้ว่าตระกูลของเขาจะสูญสิ้นไปในระยะเวลาอันสั้น แต่สิ่งที่ฮิเดโยชิทำยังคงส่งผลต่อประเทศญี่ปุ่นในอีกหลายร้อยปี การบริหารประเทศ การแบ่งแยกชนชั้น การสร้างระบบปกครองที่แข็งแกร่ง การรวบรวมประเทศเป็นหนึ่งเดียว และช่วยปิดฉากยุคเซนโกคุ ได้กลายเป็นหลักฐานสำคัญเป็นรากฐานให้กับยุคต่อมา แต่ในขณะเดียวกันความทะเยอทะยานที่ไร้ขอบเขตของเขา ก็เป็นบทเรียนสำคัญให้นักปกครองรุ่นหลังทราบว่า ความฝันที่ยิ่งใหญ่เกินไป อาจจะทำให้ต้องสูญเสียทุกอย่างเช่นกัน โทโยโทมิฮิเดโยชิคือบุรุษที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นอย่างแท้จริง เขาเป็นทั้งนักรบ นักปกครอง และผู้ใฝ่ฝันถึงอำนาจที่ไร้ขีดจำกัด แต่สุดท้ายแล้ว แม้เขาจะเป็นใหญ่สามารถครอบครองแผ่นดินญี่ปุ่นได้ แต่เขาก็ไม่สามารถควบคุมโชคชะตาของตระกูลตนเองได้เลย จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของโทโยโทมิฮิเดโยชินะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคอนเทนต์ของเรานะครับ โปรดกดติดตามกดไลค์กด Subscribe หรือกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณมากครับ